ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
จากจิ้งจอกน้อยที่ฝันใหญ่ สู่ Top Fox จิ้งจอกสยาม สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะนี่คือ งานศิลปะล่าสุดวิววีโก้และศิลปินสุดเทพแห่งเอเชียที่ร่วมกันจัดไปใครเนี่ยอยากได้งานศิลปะแฟชั่นกีฬาโดนๆเข้าไปชมที่นี่ได้เลยวีโกแกลค่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะตอนที่พี่แชมป์เนี่ยถูกเชิญไปที่เป็นทูตของ Barca ทางสโมสรก็พาพี่แชมป์เนี่ยไปเลี้ยงร้านอาหารสไตล์เอเชียร้านโปรดของเจอราร์ด ปีเก้กองหลังเบอร์ 3 กับชากิร่านักร้องโคลัมเบียน แต่วันนี้ความรักเดี้ยงเรียบร้อยแล้วค่ะชนะบอลได้ 3 แต้มแต่เมื่อความรักมี 3 คนเตรียมตัวปลงค่ะ นี่ไงทำไมสาวๆวันนี้ไม่กล้ามีลูกดูทั้งคู่นะคะตอนที่เพิ่งรักกันเมื่อ 12 ปีก่อนมาวันนี้ฝั่งผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 10 ปีนี่ไงถ้ารักกันที่รูปร่างหน้าตาเพียวๆจะหาผู้ชายวัย 35 ที่หน้าตาดีหุ่นดีเงินดีซื่อสัตย์กับสาว 45 ก็คงจะไม่ง่ายดังนั้นสาวๆต้องอ่านให้ขาดว่าเขารักที่เราเป็นเราหรือรักเพราะความสาวของเรานะจ๊ะ เพราะแม้ทั้งคู่จะเคยสัญญากันว่าถ้าเลิกกันก็ควรเว้นช่วงรอสัก1 ปีแล้วค่อยหาใหม่ แต่ปิเก้เนี่ยอะไรอะวงในบอกว่าปิเก้แอบออกเดทกับสาวคนนี้ชื่อว่าคาร่าสาวอายุวัย 23 ปีมานานแล้วโดยทั้งคู่เนี่ยเจอกันตอนที่ฝ่ายหญิงมาเป็นนักศึกษาทำงานให้กับบริษัทที่ปิเก้มีหุ้นส่วนอยู่นั่นเองค่ะนี่ไงรักแท้มีลูกหรือดังขนาดชาคีร่าก็ยังแพ้นักศึกษาได้ แต่รักครั้งใหม่อาจจะจบไวค่ะเพราะสาวคนใหม่คนนี้เล่นกับไฟไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่เพราะมีคลิปที่เธอเต้นโชว์และดันใช้เพลงของชาคีร่าก่อนที่คลิปนั้นจะถูกลบออกไปอะใครลบอะสิ่งที่เธอทำนั้นอาจจะสื่อหยามชาคีร่าก็ได้ซึ่งในอนาคตก็ไม่น่าจะจบสวยค่ะ ปกติเวลาที่เราชนะอะไรก็ควรจบแต่ถ้าชนะแล้วหยามเอาเกลือมาลูบแผลสักวันหนึ่งความแรงของเธออาจจะกลับมาหลอนเพราะไม่มีใครเป็นสาวสวยได้ตลอดกาลนะคะ ซึ่งนำมาสู่คำถามที่หลายคนมาถามวิวว่า เฮ้ยทำยังไงอะในวัย 31 เนี่ย กลับดูดีกว่าตอนได้นางงามตอนอายุ 18 ซะอีก ตอนอายุ 18 ปีเนี่ย ช่วงคว้ามงเนี่ย น้ำหนักวิวประมาณ 55-56 แต่ 13 ปีต่อมา ตอนนี้ก็หนักอยู่ที่ 50-51 เท่านั้นค่ะ วันนี้วิวล้านวิวจัดไปค่ะ วิวเชื่อในเรื่องของความสวยจากภายใน และกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน ตอนนี้วิวพยายามจะ go vegan หรือมังสวิรัติเน้นแป้งเลี่ยงเนื้อสัตว์แต่ล่าสุดก็มีคนมาถามวิวค่ะว่า มีคุณแม่ชาวอเมริกันให้ลูก1 ขวบ กินแต่ผักผลไม้จนขาดสารอาหารแล้วก็ลูกเนี่ยได้เสียชีวิต ซึ่งทำให้คุณแม่ต้องเข้าคุก วิวตอบเลยค่ะว่าข้อที่1นะคะ เด็กน่าจะขาดแป้งคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของร่างกายค่ะ 2. วิวมีเพื่อนเป็นแม่วีแกน หลังจากเขาคลอดเนี่ยลูกออกมานะคะ ตัวใหญ่ตัวโตแข็งแรง เพราะเน้นแป้งกินผลไม้ และโปรตีนที่ทำแทนจากเนื้อสัตว์ เช่น ประเภทถั่วต่างๆ ถั่วเหลือง ถั่วแดง งาดำ หรือผักใบเขียวค่ะ ไม่ขาดสารอาหารแน่นอน ใครมีคำถามอะไรจัดมาเดี๋ยววิวล้านวิวจะจัดไป ถามได้ทั้งเรื่องกินการออกกำลังกาย และก่อนที่จะมาบอกวิวลองกับตัวเองและผู้ที่มีประสบการณ์ ถามมาอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ พฤหัสหน้าเจอกันใหม่ 5:45 และฝาก Subscribe กระดิ่งที่ช่องแชมป์จัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ